สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Half Sphere ใน part ที่ หก ครับ ถือว่าเป็น part พิเศษครับ หลังจาก part ที่แล้วที่ผมจบเนื้อเรื่อง Good Ending ไปอย่างค้างคา ซึ่งไม่รู้ว่า Good จริงหรือเปล่า ก็ part นี้จะเป็น part พิเศษครับ ที่ผมอัดขึ้นมาเพื่อตามหาฉากจบที่แท้จริง ในเกมนี้มี True Ending อยู่ครับ ที่จะเป็นฉากจบที่ไม่ค้างคาแบบนี้ แล้วมันทำให้ผมแบบเกมจบคนไม่จบอะแม่งจบอย่างนั้นไม่ได้เว้ย ผมจำเป็นต้องไปเล่นเริ่มใหม่ตั้งแต่เริ่มเลยเพื่อจะได้ True Ending อะ ขอเบรกก่อน ก่อนอื่นเลยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านะครับ แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิป part ก่อนๆก่อน เพราะว่าถ้ามาดู part นี้เลยมันคือโคตร spoil อ่ะ มันคือฉากจบที่แท้จริงอ่ะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ดูเนื้อเรื่องก่อนหน้าก่อนนะครับ เพื่อจะได้สนุกได้อรรถรสในการรับชมครับ เสพเนื้อเรื่องเต็มที่ ผมรู้ว่ามีหลายๆคนอ่ะอยากจะข้ามมาดูฉากจบเลยเว้ย แม่งมาส่องฉากจบก่อน แต่ว่านั่นแหละ ถ้ามาส่องฉากจบก่อน มันก็จะเป็นการ spoil อะครับ ผมคิดว่าอยากให้ย้อนกลับไปดู part ก่อนหน้าก่อนนะครับ เพราะว่าเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่สร้างออกมาได้ดีเลยนะ ดีมากๆครับ โอเค ตามนั้น ใน part ที่แล้วเนี่ย เราเจอกับฉากจบแบบนี้ครับ ย้อนกลับไปดูกัน
ถ้าช่วยทั้งสองโลกล่ะ ทั้งโลกของฉัน และโลกของเธอ มันต้องมีวิธีใช่ไหมล่ะ
นั่นสินะ
ถึงจะหาทางไม่ได้ตอนนี้ แต่ถ้าพวกเราร่วมมือกันสักวัน
ไว้ พูดพร่ำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เนี่ย ช่างน่าตลกเสียจริงนะ
ก็อย่างที่เห็นนะครับ ใครมันจะไปยอมรับฉากจบแบบนี้ได้วะ โคตรค้างคาครับ แต่ว่าคือผมรู้ว่าเกมนี้มันมี True Ending อยู่อะผมก็หาทางที่จะได้ True Ending ให้ได้ครับ คือนั่งกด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 เกมนี้ทั้งคืนเลยอะคือจนปวดมืออะครับ และหนึ่งในวิธีที่ผมเบลอที่สุดที่ผมทำก็คือผมเก็บเวลทุกตัวละครจนถึงเวลยี่สิบแล้วมันไม่ได้อะไรเลย What the fuck คือโคตรปวดหัวหัวร้อนมากเลยเมื่อเช้าแบบปิดนอนเลยแปดโมงเช้าเล่นทั้งคืนนะครับจนแปดโมงเช้าเพื่อจะเก็บเวลทุกตัวละครได้ยี่สิบกว่า แล้วแบบเผื่อว่าตัวละครมันจะมีความสัมพันธ์มากขึ้น เพื่อที่จะได้แบบเปลี่ยนฉากจบ ไม่ใช่ครับ จริงๆแล้วสิ่งที่ผมพลาดไปเพื่อจะได้ฉากจบก็คือ ไอ้เกมนกไก่เนี่ย แค่เกมนกไก่เนี่ย ฉากไหนรู้ไหมฉาก เอ็ม แอล เค อะครับ คือฉาก เอ็ม แอล เค อะตู้นี้เลย ใครมันจะรู้ว่าต้องเล่นตู้นี้วะ คือเกมนกไก่นี้มันเกี่ยวข้องกับฉากจบนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เล่นตู้นั้น ผมก็ต้องเล่นเริ่มใหม่ตั้งแต่เริ่มนั่นแหละ โอเค หยุดการหัวร้อนของเราไว้เท่านี้ ใน part ที่แล้วก็มีหลายๆคนคอมเมนต์เกี่ยวกับตัวทดลองนะครับว่า ตัวทดลอง ศูนย์ศูนย์ เป็นคนนี้หรือเปล่า ตัวทดลอง ศูนย์หนึ่ง เป็นซันหรือเปล่า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นั่นแหละครับ แต่ละคนเป็นคนนั้นคนนี้หรือเปล่า ซึ่ง เรื่องนี้ผมยังไม่ขอพูดถึงนะครับ ขอพูดถึงใน Bad End ละกัน เพราะว่ามันจะเฉลยอย่างชัดเจนมากกว่า ว่าตัวละครไหนเกี่ยวข้องกันยังไง ผมขอข้ามเรื่องนั้นไปก่อนนะครับ เพราะแต่จริงๆหลายๆคนก็คงรู้ละ แต่ช่างมันก่อนครับ part นี้เรามาเพื่อ True Ending หลังจากที่ผมเล่นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ทำทุกอย่างให้ถูกต้องนะ เล่นเกมนกไก่แม่งให้หมด มันก็จะมีบางฉากที่เปลี่ยนแปลงไปครับ มันเริ่มจากฉากนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โอ อันนี้อะไรอ่ะ คือรอบแรกไม่เจอแบบนี้นะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคุณพ่อแล้วก็ลูกสาวอยู่ คุณแม่ไม่มี ไม่เคยเห็นหน้า ไม่รู้จัก ลูกสาวไม่เคยได้ออกจากที่นี่เลย ไม่เคยเห็นท้องฟ้าเลย อยากเห็นท้องฟ้าจังเลย อะไรเนี่ย ขนลุก ใครสักคน เด็กงั้นเหรอ เคยถูกขังไว้ในนี้สินะ เอาจริงๆนะไว้ พ่อเธอทดลองอะไรกันแน่เนี่ย เรื่องนั้น เอาเถอะหน้า เอาเถอะหน้า อย่าไปลงที่ไว้เลย ถ้าเธอไม่ขอคำขอบ้าๆแบบนั้น โรค โรคของเราก็ไม่ต้อง โรคของจริง ก็ไม่ต้องมาล่มสลายแบบนี้ เป็นเพราะเธอคนเดียว
อะไว้ ตื่นสักที ไหวไหม
นี่ฉัน
ไว้สลบไปนะคงเพราะเจอเรื่องหลายๆอย่างเข้าพร้อมกัน เลยเหนื่อยสินะ
ให้ตายสิทำให้เสียเวลาจริงๆ
ขอโทษนะทุกคน ถ้าฉัน ไม่เปลี่ยนโลกเมื่อสิบสามปีก่อนแล้วก็ ของปลอม คงหายไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องมาสู้กับของจริงแบบนี้แล้วแท้ๆ
รู้ตัวอยู่หรือเปล่าว่าตัวเองกำลังพูดอะไรออกมาน่ะ นั่นหมายความว่าของปลอมอย่างพวกเราไม่ควรมีชีวิตอยู่อย่างนั้นเหรอ ทั้งที่ถูกสร้างขึ้นมาเองแท้ๆ แต่กลับไม่มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตเลยงั้นเหรอ แบบนั้นน่ะ มันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยหรือไง ในเมื่อถูกสร้างมาแล้ว ฉันเองก็มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิต หรือเธอจะบอกว่าทุกๆอย่างที่เราทำกันมา ทุกช่วงเวลาที่เรารู้จักกันทั้งหมด มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นนั้นเหรอ ฉันควรจะตายไปซะดีกว่าอย่างนั้นเหรอ
เรื่องนั้นมัน
เราไม่อยากตายนะ เราอยู่กับไว้ กับทุกคนแล้วสนุกมากๆ
เราก็ ไม่อยากตายเหมือนกัน
มัวแต่มาเถียงกันตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก ถ้าไม่อยากตายก็มีแต่ต้องไปต่อเท่านั้นแหละ ไปกัน
สมเป็นสไตล์ พูดดูดี
ขอรับไว้เป็นคำชมแล้วกันนะ
ไว้
อะไร
คือว่ายังไงดีล่ะ เธอมีความสุขหรือเปล่า
ถามอะไรเนี่ย อยู่ๆก็
เอ๊ะ เปล่า แค่อยากถามเฉยๆ
ถ้าถามว่ามีความสุขหรือเปล่ามันก็ออกจะไม่ใช่เท่าไหร่
อืม
แต่ฉันก็สนุกนะ ได้เจอกับทุกคน ได้อยู่กับทุกคน ได้คุยเรื่องไร้สาระกัน ในนั้นเองก็ได้ลำบากด้วยกัน ได้ก้าวข้ามผ่านหลายเรื่องมาด้วยกัน จริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นเพียงแค่เพื่อนทางเน็ต แถมเพิ่งเจอหน้ากันจริงๆก็วันนี้ด้วยซ้ำ แต่มันก็รู้สึกผูกพันกันแบบบอกไม่ถูกนะ เป็นผลจากตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่การที่ได้มาเจอทุกคน เจอนายที่โลกนี้ ฉันสนุกมากเลยล่ะ
งั้นเหรอ
อะไรเล่า หน้าขนลุกอ่ะ
เปล่าเปล่าไปเถอะ เดี๋ยวโดนทิ้งไว้นี่หรอก
เออเดี๋ยวสิ
โอ้ เมื่อกี้เป็นฉากใหม่ที่ตอนแรกไม่เจอนะครับ รู้สึกมีพลังฮึกเหิม ปะมาลุยกันต่อ
ยินดีด้วยจ้ะ ในที่สุดก็มาถึงตรงนี้จนได้นะ
คุณคลอ คุณคลอคือพระเจ้า เหรอคะ
เฮ้ยเนเนโกะ
ตายจริง ถามตรงดีนะจ๊ะ ซัน เธอมีความทรงจำอยู่จริงๆด้วยสินะ
อืม
<laughs> ใช่แล้วจ้ะ ฉันคือพระเจ้า ผู้กำหนดชะตากรรมของโลกทั้งสองใบนี้
แล้วทำไม ทำไมต้องทำให้โลกนี้
อะไรกันจ๊ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คนที่ทำให้โลกนี้เป็นไปคือไว้ ฉันก็บอกไปแล้วนี่ แต่ว่านะ โลกน่ะ จะมีเหมือนกันสองโลกพร้อมกันไม่ได้นะจ๊ะ นี่ฉันใจดีแล้วนะจ๊ะ เพราะถ้าโลกเธออยู่ โลกจริงก็จะล่มสลาย แต่ถ้าไม่อยากให้โลกจริงล่มสลาย โลกเธอก็ต้องล่มสลาย ฉันก็เลย ให้พวกเธอได้เป็นคนตัดสินกันเองไงล่ะจ๊ะ ถ้าเธอฆ่าตัวเธอได้ นั่นหมายความว่าโลกของเธอมีโอกาสไปต่อ เห็นไหมล่ะจ๊ะ ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยใช่ไหมล่ะ
เรื่องแบบนั้นมัน
ไว้ ตัวจริงของเธอเนี่ย อยู่ที่ห้องข้างหน้านี้แล้วนะจ๊ะ มาตัดสินกันเถอะนะว่าโลกไหนคุณได้ไปต่อ
และถ้าหากเราค้นห้องแลบห้องนี้ครับ เราจะเจอกับมีด ซึ่งมีดนี้ครับ มีตัวแปรสำคัญในการที่จะได้ฉากจบเลย เพราะว่ามีดนี้เนี่ย ซันจะใช้ในการปอกผลไม้นั่นเองครับ ให้ไว้กิน แล้วไว้จะมีพลังขึ้นมา นี่ไว้ ถ้าเธอรู้ว่าเธอเป็นตัวปลอมและต้องเลือก เธอจะเลือกทางไหนงั้นเหรอ เรื่องนั้น ฉันตัดสินใจไว้แล้วล่ะ แล้วนายล่ะ นายความทรงจำของทั้งสองโลกไม่ใช่เหรอ นั่นสินะ ถ้าเป็นผมจะเลือกทางไหนกันแน่นะ เราก็จะมาดูฉากจบที่แท้จริงของเกมกันครับ เฮ้ save ก่อน กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ผ่านอะไรมาเยอะเลย ปวดนิ้วเลยเนี่ย
เธอ เธอคือ
จะเห็นว่าตัวละครที่เป็นตัวทดลองและตัวจริงเนี่ยมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ แต่ว่าของซันไม่มีร่างจริง เพราะว่าซันเป็นตัวทดลองที่สำเร็จนั่นเอง หมายความว่าทั้งตัวปลอมและตัวจริงรวมอยู่ในซันแล้วครับ ซันก็เลยเป็นคนที่มีความทรงจำของทั้งสองฝั่ง
<laughs> น่าจะรู้ตัวแล้วนี่ มาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ว่าฉัน คือเธอ ไม่ดีใจหน่อยเหรอ เธอเนี่ย เกิดมาจากตัวฉันเลยนะ ล้อเล่นอยู่หรือไง
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ฉันไม่มีธุระอะไรต้องคุยกับตัวปลอม
เฮ้ย รอบที่แล้วรู้สึกจะไม่มีบทพูดของซันนะ
<laughs> นั่นสินะ
ซัน
อืม ผมเองก็เป็นตัวปลอมไปแล้วนี่นะ ตั้งแต่วันนั้น แต่ผมไม่เคยลืม ช่วงเวลาที่เคยได้อยู่กับพวกเธอหรอกนะ
ไม่มีเหตุผลอะไรที่ฉันต้องเชื่อนาย
<laughs> นั่นสินะ
น่าสงสารซันแฮะ
ถูกทิ้งอีกแล้วสิเนี่ย
ถ้าฉันไม่ฆ่าพวกเธอ อีกไม่นาน โลกของฉันก็จะหายไป และโลกของเธอก็จะกลายเป็นของจริง โลกที่เหมือนกันนะจะมีอยู่สองโลกไม่ได้เพราะงั้น ฉัน พวกเราไม่อยากให้โลกหายไป
มา ไฟ ลุยเลยทุกคน
อย่าทำให้มันยุ่งยากนักจะได้ไหม
อย่าทำให้มันยุ่งยากนักจะได้ไหม รู้ไหม กว่าจะมาถึงตรงนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง เล่นใหม่ตั้งแต่เริ่ม มันลำบากขนาดไหน เอาความแค้นทั้งหมดที่มีลงมันตรงนี้ ตายซะ อีตัวจริง เสียงก็ดังกบหูไปหมด
ฉัน
อู้ตันจะตายแล้ว
จงดับศูนย์
ตีแรงจังฟะ
ฉัน
องค์หญิงตายเฉย เดี๋ยวนะ
ไม่
เรามีกระดิ่งชีวิตชุบองค์หญิงได้
ไม่ยอมแพ้
เพิ่มเลือดให้องค์หญิง
ขอบคุณค่ะ
อะไรฟ้า
ไลฟ์
อะไรคือมันฆ่าองค์หญิงแบบชุบขึ้นมาแล้วตายอีก โคตรงอนน่ะ
มอดไม่ไปซะจงดับศูนย์
มาปั๊มยาวก็ได้ให้เพื่อนๆเนี่ยอะเรานี่แหละตัวซับและตัว damage ในตัวเดียว
ฉัน
ไม่ไหวแล้วค่ะ
เนนิโกะตายเฉย
จงดับศูนย์
ซันแทงที ตัวจะยิงมันให้ตายเลย
จงดับศูนย์
แม่ง งานเข้า
ฉันฉัน
คือเล่นใหม่ไม่ได้เก็บเวลมาเลยนะครับ แม่เวลน้อยมากอะ ซันจะตายอีกแล้ว อย่าเพิ่งตายซันใจเย็นนะ
ไม่ยอมแพ้
ยัดเลือดไป เออ นั่นแหละ พกยาเยอะๆ ไม่ได้สวมใส่ไอเทมอะไรเลยนะครับ ป้องกันอะไรไม่มีอะ
สลายไปซะ
ยัดมาแต่ยา ตังค์ทั้งหมดที่ลงที่ยา มาเหอะ ดาร์กโปร ตาย เอ้ย จะตายแล้วซัน ใช้นี้เลยแล้วกันครับ ไหนๆก็ไม่ได้ใช้แล้วมันจะจบเกมแล้ว ทำไมไม่ขึ้นล่ะ นี่เพิ่ม เอช พี เอ็ม พี ทั้งตี้ เออ ไอเทมระดับมหาเทพ ไงล่ะ
ล่มสลายไปซะ
เวลไม่มี ใช้ยาก็พอ นักขายาในตำนาน ซันซันเองไปแทงดิอย่าวิ่งหนี แล้วแล้วแล้วเออ ไปแทง เอายาไป นั่นแหละ
ไลท์ซิกไม่
ตายซะ อีตัวจริง เรียบร้อย
ไม่ไม่ ถึงต้องเป็นพวกเธอ
ทำไม
ของแบบนี้
ถึงต้องเป็นพวกเธอ
ไม่ขนามือหรอก
โคตรลำบากคือเวลน้อยมาก
พอเถอะนะ พวกเรา ทำไม เราต้องมาสู้กันด้วย ถ้าโลกของพวกเธอไม่ถูกสร้างขึ้นมาสักอย่าง โลกของพวกเราก็ ทำไม ถึงต้องสร้างโลกจอมปลอมนี้ขึ้นมากัน พระเจ้า
อืม
<laughs> ตายจริง อะไรกันจ๊ะ เหตุผลของโลกใบนี้น่ะ ง่ายดายจะตายไป ในเมื่อโลกของจริงน่ะ มันเน่าเฟะ ซะจนไม่เหลืออะไรแล้วนี่ แถมพอไว้ขอแบบนั้นมา ฉันก็เลยเห็นด้วยแบบไม่ลังเลเลยล่ะ
ตอนแรกคิดว่าไว้พูดกับพ่อนะครับ แต่รู้สึกว่า กลายเป็นว่า ไว้คุยกับพระเจ้าอยู่ ตอนฉากเริ่มสุดแรกสุดอะครับ
ก็โลกที่มีความสุขเนี่ย ย่อมดีกว่าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้
ทำอะไรของเธอเนี่ย คิดว่าจะฆ่าฉันด้วยของแบบนั้นได้งั้นเหรอ
ถ้าคุณไม่สร้างโลกแบบนี้ขึ้นมา ก็ไม่มีใครต้องตายแล้วแท้ๆ
แล้วจะให้ฉันทำยังไง ถ้าเลือกโลกจริง ก็ต้องทิ้งโลกนี้ ถ้าเลือกโลกนี้ ก็ต้องทิ้งโลกจริงไป ฉันอุตส่าห์ให้ตัดสินกันเองแล้วนะ แล้วนี่อะไร ไม่อยากให้ตัวจริงตาย แต่ก็ไม่อยากให้ตัวปลอมหายไป ฉันแบกรับสองโลกไว้ไม่ไหวหรอกนะ จริงสิ งั้นนายมาเป็นแทนฉันสิ เป็นพระเจ้า
What?
ให้สองโลกนี้ พระเจ้าเนี่ย ต้องทนแบกรับทุกอย่างเลยนะ ทั้งความทุกข์ทรมานของโลกทั้งใบ ทั้งคำขอห่วยๆของมนุษย์ เอาทั้งหมดนั่นมาคูณสอง ถึงจะต้องทำแบบนั้น ก็ยังอยากจะเก็บโลกทั้งสองใบไว้อีกเหรอ
ถ้าทำแบบนั้นทำให้ช่วยโลกทั้งสองใบได้แล้วก็ จะเป็นให้ดู พระเจ้านะ
ซัน ซัน
งั้นสิทธิ์การเป็นพระเจ้านี้ ขอมอบให้เธอ
ซัน อ้าว อย่าบอกให้จบแบบนี้ ไม่เอาดิ ตาน โอ้ โคตร โอ้ เกาหัวเลยอะ สรุปว่าซันกลายเป็นพระเจ้าแล้วก็จะ รักษาสมดุลของโลกทั้งสองใบไว้ แต่ว่าตัวเองต้องแบกรับความเจ็บปวดทั้งหมดไว้คนเดียว ตัวเองต้องโดดเดี่ยว ซัน อาร์ ไอ พี เลย อันนี้ก็เป็นภาพตัวทดลอง นะครับก่อนที่น่าจะก่อนที่ จะเกิดการทดลองขึ้น ทุกคนก็เป็นเพื่อนกัน ซันแม่งโคตรพระเอกอ่ะ ซันนี่เป็นคนที่แบบไม่แสดงความรู้สึกด้านลบออกมาเลยครับเป็นตัวละครที่ชอบมากชอบทั้งเสียงแล้วก็ character เลย ในเกมนี้ผมชอบซันที่สุดเลยนะ สุดยอดจริงๆขอคารวะเลยครับ อันนี้หมายถึงคารวะเกมนี้นะคารวะทุกคนที่สร้างเกมนี้ขึ้นมา ทีมงานที่สร้างเกมนี้ขึ้นมาสุดยอดมากครับ ถึงผมจะต้องหัวร้อนไปเล่นใหม่มาหนึ่งรอบก็ตาม แต่ยอมรับว่าถือว่าคุ้มอ่ะ ขอขอบคุณมากจริงๆครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วย True End ฉากจบที่แท้จริงของเรา เทพเจ้าซัน ลาก่อนนะ มีสิ่งที่อยากได้หรือเปล่า
อะไรก็ได้เหรอ
ใช่แล้วอะไรก็ได้เลย
ถ้างั้น ถ้าหนูบอกว่าอยากจะเปลี่ยนโลกล่ะ
ได้สิ แค่เปลี่ยนโลกนี้น่ะ ทำได้สบายอยู่แล้ว
งั้น อยากให้โลกนี้มีเวทมนต์ มีคนที่มีหูเป็นแมว อะ แล้วก็ หมาด้วยนะ แล้วก็ มีปีศาจ มีนางฟ้า มีเอลฟ์
ฮะ ทำไมมันเหมือนจะวนลูปอ่ะ ดูเป็นโลกที่เหนือจินตนาการดีนะ
ทำได้ไหม
ได้สิ ไม่ว่าจะขออะไรก็ได้ทั้งหมดแหละ
งั้น ขออีกแค่หนึ่งอย่าง ทำให้โลกนี้ กลายเป็นของจริงได้ไหม
เฮ้ มันคุยกับใครแน่เนี่ย มันคุยกับพระเจ้าใช่ไหม แต่ว่าถ้าพระเจ้าตอนนี้เป็นซันล่ะ แล้ว มันจะวนลูปเหรอ เดี๋ยว เฮ้ย ไม่เอาดิ หมายความว่าซันก็จะสร้างโลกใหม่ขึ้นมา แล้วก็วนลูป อ่ะเหรอ หรือว่ายังไงมันหมายถึงอย่างนั้นปะหรือว่ามันแค่ฉลายเฮ้ยพูดไม่เป็นคำแล้วเฉลยฉากเริ่มฟะเมื่อกี้ เดี๋ยว เมื่อตอนแรกผมยังขอบคุณทีมงานอยู่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าทีมงานแม่งใจร้ายมากทิ้งให้ค้างคาคืออะไรแล้วจบเกมอย่างนี้เนี่ยนะ What the fuck ตายแล้ว เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันจะวนลูปอะเพราะว่า เหมือนกับว่าซันอาจจะเป็นพระเจ้าแล้วก็สร้างโลกใหม่ขึ้นมาครับทั้งสองใบ หรือใบเดียวก็ไม่รู้แต่ว่าเด็กพวกนี้ก็เกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ขอคำขอแบบเดิม หรือเปล่า หมายถึงอย่างนั้นหรือเปล่า เอาเป็นว่า ตัดฉากเอ่อ end credit หลังเพลงไปครับเกมนี้จะเป็นเกมที่จบอย่าง happy ละทุกอย่างโอเค ได้วะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่า ความรู้สึกหลังจากที่ผมเล่นรอบสองผมรู้สึกว่าผมรู้สึกกับตัวละครไม่เหมือนเดิมอะฉากแรกผมคิดว่ามันแปลกๆอยู่แต่ว่าพอมาเล่นใหม่รอบสองผมคิดว่า มันเป็นความรู้สึกที่น่าคิดถึงยังไงก็ไม่รู้ เหมือนกับเราเริ่มผูกพันกับตัวละครมันเลยทำให้มุมมองเปลี่ยนไปด้วย <laughs> ก็แปลกดี ยังไงก็ผมชอบเกมนี้นะถือว่า เป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่ชอบมากๆครับไม่แพ้เกมที่ต่างชาติทำหลายๆเกม เกมนี้ทำออกมาได้ดีมากๆครับ สิ่งเดียวที่ผมขัดใจก็คืออ่าเขาเรียกอะไร sprite art อะไอภาพที่เป็นพิกเซลอะแต่จริงๆมันก็แค่จุดเล็กๆที่มันไม่ได้มีผลกับ gameplay เลยครับ หลายๆอย่างก็ดีมาก อาจจะมี bug บ้างนู่นนี่นั่นเล่นๆอยู่เออมีเกมหลุดไปรอบนึงอันนั้นหัวร้อนมากเก็บเวลตั้งนาน <laughs> คือแบบเกมหลุดดับปึบตูเลิกเก็บเวลเลย <laughs> แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่ทำให้ผิดหวังครับเกมนี้นี่ชอบมากๆขอขอบคุณจริงๆครับ ที่สร้างเกมดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้พวกเราเล่นขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเช่นเคยครับ ขอบคุณจริงๆ ไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับไม่ดิยังเหลือฉากจบอื่นฉากจบอื่นก็ไว้จะค่อยๆเล่นนะ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย และนี่ก็คือฉากจบที่แท้จริงของเกมนี้ครับ จะเป็นยังไงต่อไปก็ ขึ้นอยู่กับทุกคนจะตัดสิน อย่าคิดในแง่ลบว่ามันจะวนลูปมันก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหม เอ๊ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันวะ บอกได้คำเดียวว่า ซันแม่งโคตรเท่